สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องการลบจำนวนเชิงซ้อนกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าเรื่องการลบจำนวนเชิงซ้อนเราไปทบทวนการลบจำนวนจริงกันก่อนค่ะ สำหรับการลบจำนวนจริงเนาะครูยกตัวอย่างอย่างเช่น a ลบ b สามารถเขียนใหม่ในรูปของการบวกได้เป็นอะไรคะพอจำได้ไหม ตัวตั้งยังคงเดิมใช่ไหมคะ เปลี่ยนจากลบเป็นเครื่องหมาย บวกจำนวนตรงกันข้ามของ b คือ ลบ b นั่นเอง เพราะฉะนั้น a ลบ b สามารถเขียนใหม่ได้เป็น a บวกด้วยลบ b นั่นเองนะคะ ลองดูตัวอย่างข้อต่อไป แปดลบสาม เขียนในรูปการบวกตัวตั้ง ยังคงเดิมเนาะ แปด จากลบเปลี่ยนเป็น บวกจำนวนตรงตรงกันข้ามของสามคือ ลบสาม เพราะฉะนั้นแปดลบสามมีค่าเท่ากับแปดบวกลบสาม ซึ่งคำตอบคือเท่าไหร่คะ ค่ะคำตอบคือห้า ลองข้อต่อไปสองลบแปดบ้าง เขียนในรูปการบวกได้เป็น สอง บวกลบแปดนั่นเองสองบวกลบแปดมีค่าเท่าไหร่คะ โอเคมีค่าเท่ากับลบหกเนาะ คราวนี้เราจะมาพูดถึงการลบจำนวนเชิงซ้อนบ้างนะคะสำหรับการลบจำนวนเชิงซ้อนถ้าเกิดเรากำหนดให้ แซด หนึ่ง และ แซด สอง เป็นจำนวนเชิงซ้อนใดๆ แซด หนึ่ง ลบ แซด สอง จะมีค่า เป็นไงคะ ใช้หลักการแบบเดียวกันเลย เป็นไงคะหลักการเดียวกันก็คือ ตัวตั้งยังคงเดิมเนาะ แซด หนึ่ง เหมือนเดิมเปลี่ยนลบเป็นเป็นอะไรคะ เป็นบวกจำนวนตรงกันข้ามของ แซด สอง ก็คือ ลบ แซด สอง นั่นเองเพราะฉะนั้น แซด หนึ่ง ลบ แซด สอง จะมีค่าเท่ากับ แซด หนึ่ง บวกด้วยจำนวนตรงกันข้ามของ แซด สอง หรือถ้านักเรียนลองสังเกตนะคะสัญลักษณ์เนี่ยมันคืออะไรคะ ตัวผกผันการบวกของ แซด สอง นั่นเองหรืออีกชื่อหนึ่งคือเอกลักษณ์การบวกของ แซด สอง นั่นเองนะคะ มา เพื่อให้นักเรียนเข้าใจง่ายขึ้นเนาะครูขอยกตัวอย่างเป็นห้าบวก หก ไอ ลบกับสามบวก สี่ ไอ คราวนี้เราลองดูกันว่าเฮ้ยมันมีหลักการทำยังไงบ้าง เป็นไงคะ หลักการลบตัวตั้งยังคงเดิมเนาะเพราะฉะนั้น ยังกลายเป็นห้าบวก หก ไอ เช่นเดิมค่ะ แต่จากเครื่องหมายลบเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรคะ บวกค่ะจำนวนตรงกันข้ามของ แซด สอง หรือตัวผกผันการบวกของ แซด สอง ค่ะสามบวก สี่ ไอ จะกลายเป็น ลบสามลบ สี่ ไอ คราวนี้อยู่ในรูปการบวก หลักของการบวกคืออะไรคะ ส่วนจริงบวกส่วนจริง ส่วนจินตภาพบวกส่วนจินตภาพ ดังนั้นส่วนจริงบวกส่วนจริงค่ะ ห้าบวกลบสามคือ สอง ค่ะ หก ไอ บวกลบ สี่ ไอ เป็นไงคะ คำตอบคือ บวก สอง ไอ ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้อพอได้ไหมคะ อ่ะ ทดสอบอีกหนึ่งข้อแล้วกันเนาะ นักเรียนสามารถทำพร้อมครูก็ได้นะคะ หรือว่าจะดูของครูไปก่อนแล้วก็ย้อนทำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ โจทย์อีกข้อหนึ่งครูขอเป็น เก้าลบเจ็ด ไอ ลบกับ ลบสี่บวกห้า ไอ เพื่อเห็นง่ายขึ้นเนาะ เดี๋ยวครูจะขอใส่วงเล็บคนละสีละกัน เพื่อให้มองออกง่ายขึ้น มา เราเริ่มกันเลยค่ะ ตัวตั้งยังคงเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็คือ เก้าลบเจ็ด ไอ จากเครื่องหมายลบค่ะ เปลี่ยนเป็น บวกด้วยจำนวนตรงกันข้ามของ แซด สอง คืออะไรคะ โอเคค่ะ จากลบสี่บวก ห้า ไอ ก็จะกลายเป็น สี่ลบ ห้า ไอ นั่นเองนะคะ คราวนี้นักเรียนลองดู อยู่ในรูปของการบวก ส่วนจริงบวกส่วนจริงค่ะ เก้าบวกสี่เป็นเท่าไหร่คะ สิบสาม ค่ะ ลบ เจ็ด ไอ บวกลบ ห้า ไอ คือ แน่นอนค่ะ ลบ สิบสอง ไอ เสร็จแล้วหนึ่งข้อ เป็นไงคะ พอทำได้ไหม อาจจะมีนักเรียนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเราต้องเปลี่ยนในรูปของเครื่องหมายบวก อ่ะ โทษทีค่ะ ทำไมต้องเปลี่ยนในรูปเครื่องหมายลบ เราทำในรูปของการลบไปเลยได้ไหม ไม่ต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปการบวกอ่ะ อ่ะ ได้แน่นอนค่ะ ยังไง เดี๋ยวครูใช้โจทย์เดิมนะคะ อ่ะ ทำข้อข้างๆกันเลยเนาะ ห้าบวก หก ไอ ลบกับ สามบวก สี่ ไอ ลองดูค่ะ ถ้าเราใช้การลบไปเลยเนาะ โดยไม่เปลี่ยนเครื่องหมาย ห้าลบสาม เป็นเท่าไหร่คะ สอง เนาะ หก ไอ ลบ สี่ ไอ คำตอบคือ บวก สอง ไอ นั่นเอง เป็นไงคะ คำตอบเท่าเดิมไหม เท่ากันค่ะ ลองดูอีกหนึ่งข้อ เก้าลบ เจ็ด ไอ ลบกับลบสี่บวก ห้า ไอ อ่ะ นักเรียนลองดูนะคะ ส่วนจริงกับส่วนจริงเลยนะ เก้าลบลบสี่ มีค่าเท่ากับ สิบสาม ค่ะ ลบเจ็ด ลบ ห้า ไอ คำตอบคือ ลบ สิบสอง ไอ นั่นเอง แต่ทำไมครูถึงแนะนำวิธีนี้ เพราะว่ามันจะเกิดปัญหาตรงที่เวลานักเรียนลบ นักเรียนจะไม่ค่อยดูเครื่องหมายการลบตรงนี้ นักเรียนจะมองในลักษณะแบบนี้ค่ะ ลบเจ็ด ครูขอดูตรงส่วนจินตภาพนะคะ ลบเจ็ด กับ ห้า ไอ นักเรียนอาจจะตอบเป็นลบ สอง ไอ ได้ หรือนี่ค่ะ เก้า ลบสี่ หนูจะมองแบบนี้ค่ะ อ่ะ เก้าลบสี่ น่าจะตอบเป็น ห้า แบบนี้ ซึ่งทำให้คำตอบมันผิดนะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนจะลบเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งแล้วกัน เอาวิธีที่เราถนัดนะคะ แต่ว่าถ้านักเรียนจะใช้วิธีนี้ ก็กรุณาตรวจดูเครื่องหมายให้รอบคอบด้วยค่ะ